อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
เพื่อก้าวสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันนะ เย้ คิสปี้ครีมสวัสดีค่ะอยากกินโดนัทอะไรบอกได้เลยนะคะอาเจ๊เป็นมาขายโดนัทแล้วเหรอ อยากกินอันไหนชี้เลยนะปรสิตคุง
เอาช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตอย่างเดียวเหรอคะ
เอารสช็อกโกแลตเอารสสตรอเบอรี่เอาทุกรสเล
ทำไมมันไม่อ้วนสักทีวะ
ย
ได้แล้วค่ะรสช็อกโกแลตรส original และรสสตรอเบอรี่นะคะ ว้าวน่ากินชะมัดเลย
เย้ ของปรสิต
คุณลูกค้าสนใจรับโดนัทรสชาติใหม่ไหมคะรสชาติใหม่อย่างนั้นเหรอครับเป็นโดนัทยูนิคอร์นนะคะโดนัทยูนิคอร์น
โดนัทยูนิคอร์น
มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยปรสิตคุง
จะไปรู้ไหมล่ะ
งั้นเอามา2 ชิ้นก็ได้ครับเจ ได้เลยค่ะแต่คำเตือนระวังตาบอดตอนกินโดนัทนะคะ ไร้สาระนะครับเจ๊แค่โดนัทจะไปทำให้ตาบอดได้ยังไงกัน <laughs> อย่าให้บอดแล้ว
นายก็กินดีๆสิ
โดนัทบ้าอะไรใส่เขามาเต็มเลยในตาเกือบบอดแล้วไหมล่ะ
ถ้านายรู้วิธีกินนายจะไม่โดนจิ้มตาเลย
แต่เลนนายทะลุแล้วนะปรสิตคุง
ว่าแต่ห้างเปิดใหม่แกรีหมอเนี่ยดีจังเลยนะ
นั่นน่ะสินะ
พวก cameraman เลยได้มาเดินเล่นไปด้วยเลย
จริงด้วย
มา อยู่นี่กันนี่เองเจ้าพวก cameraman วันนี้แหละพวกข้าจะจัดการพวกแกให้หมดเลย
อ่ะนั่นมันด็อกเตอร์กับ gman นี่นะ
มาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย
ทุกคนยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เพราะห้างเปิดใหม่แกรีโบแห่งนี้จะเป็นฐานทัพใหม่ของเหล่า Skibidi toilet ของพวกเรา <laughs> ยอมจำนนซะพวกแก
ไปอยู่ไหนมาเนี่ยทั้งสองคน รู้หรือเปล่าว่าเหล่าหัวสูบกับ cameraman จับมือกันแล้วนะ
จริงดิ
ก็จริงไงเด็นี่แสดงว่ายังไม่ได้ดู EP 75ใช่ไหมเนี่ย
ยังเลย
ไม่ทันโลกเอาซะเลยพวกลุงเนี่ย อันนี้ดูซะด็อกเตอร์
ว้าว
เป็นไงล่ะทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม
คิดเหมือนกันไหมครับท่าน gman ข้าก็คิดเหมือนแกนั่นแหละด็อกเตอร์
คิดอะไรวะ
Skibidi มูแทนผู้หญิงน่ารักชะมัดเลย
Skibidi mutant น่ารักชะมัดเลย
ง่า
จะบ้าตายจริงๆเลยพวกด็อกเตอร์เนี่ย
หรือนายจะบอกว่าไม่น่ารักใช่ไหมล่ะปรสิตคุง
น่ารักสุดๆไปเลย
เอา
น่ารักจนอยากจะไปดูตัวจริงไงอ่ะ
กินให้หมดก่อนสิ
แน่
มันกินยังไงนมไม่ลดวะนะงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเราว้าไปที่ EP 75 กันไหมล่ะปรสิตคุง
จะว่าไปที่ EP 75อย่างนั้นเหรอไปด้วยดิ
ด็อกเตอร์จะไปด้วยอย่างนั้นเหรอไปด้วยดิ cameraman ก็ด้วยอย่างนั้นเหรอผมไปทุกคนนะครับ tvman ก็ด้วย
ทำไมทุกคนถึงอยากไป EP 75กันล่ะ
ไปดูสาวน้อยหัวส้มสุดน่ารักครับไม่ค่อยเลยไอ้พวกนี้
ไปดูสาวน้อยหัวส้มสุดน่ารัก ฉันละเบื่อจริงๆไอ้พวกผู้ชายเนี่ย โอ้ยแน่นขนาดนี้มาก็ได้ยังไงวะเนี่ย
อย่าหายใจไม่ออกเลย
ไหนอะผู้สาว Skibidi สุดสวยอะ
จริงด้วยจริงด้วย พวกนายเป็นใครกันเนี่ย แถมไม่ใช่ว่าทางเราจัดการด็อกเตอร์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนั่นปากแล้วนะ
เดี๋ยวด็อกเตอร์คนละจักรวาลกัน เจ้าลัทธิแอสโทมันบ้าไปแล้วมันจัดการพวก Skibidi toilet กันเองด้วย
แล้วไหนอะผู้หญิง Skibidi สวยๆน่ะ
เฮ้อ นี่รู้สถานการณ์บ้างหรือเปล่าเจ้าด็อกเตอร์หัวกลับ
เฮ้ย
เย้ยลูกกระจอกแอสโท
ทำไมดูดีกว่าตัวใหญ่อีกอะ
ตัวเล็กกว่าที่คิดนะเนี่ย
ว้าวถ้างั้นก็แปลว่าผู้สาว Skibidi จะโผล่มาแล้วสินะเนี่ย
เย้ยเจ้าแอสโท แย่แล้ว
แง่แล้ว
ถ้าตามเป็นของจริงแล้วก็หัวขาดแน่ เอ้ยโอ้โหเจ็บตูด ทำได้ดีมากเลยนะ speakerman เท่สุดไปเลย นี่เรารอดเหรอเนี่ย เย้ย
ไก่มาแล้วไก่มาแล้ว จัดการมันเล
เย
ย
้
จะทำผู้หญิงเหรอฮะ
ไปไปเดี๋ยวนี้เลยได้ลูกหมา
เฮ้ยมึงอามาทำผู้สาว Skibidi ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยใครบังอาจมาทำลูกหมาแสนน่ารักของข้า รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีแฮะ โอ้โหมาเล่นปืนขี้โกงเลยเหรอวะ อัดสั่งสอนลูกหมาของแกสบางนะโว้ย
จริงด้วยจริงด้วยได้ซะเถอะคนทำร้ายผู้หญิงได้ไม่อาย
อย่าดูเลยเจ้าแอสโต
ยอมแล้ว โอ้ยแน่นเหมือนเดิมเลยเว้ย น่ารักชะมัดเลย
เมื่อไหร่จะลงกันไปสักทีเนี่ยฮะ
กลับกันหมดแล้วเหรอหนุ่มๆ
เจทีวีวูแมน
เป็นยังไงบ้างน่ารักดีหรือเปล่าล่ะ Skibidi toilet ของพวกเธอนะ
โอ้ถ้าพูดถึงน้องผู้สาว Skibidi toilet ผู้แสนน่ารักคนนั้นล่ะก็น่ารักสุดๆเลยล่ะน่ารักกว่า TV Woman อีก
พูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะด็อกเตอร์
จริงด้วยถ้าเกิดว่าเราชมว่าใครน่ารักกว่า TV Woman แล้วก็เรื่องใหญ่แน่ ว่ายังไงคะ cameraman tvman เฮ้ย
เย้ ไม่มีใครน่ารักกว่า TV Woman อยู่แล้วล่ะครับ
จริงด้วย TV Woman น่ารักที่สุดเลยใช่ไหมคุณหัวยุ่ง
นึกขึ้นได้ว่าต้องไปซื้อน้ำปลาแล้วนะ
ใช่หนูที่ลากันหมดพอดีเลย
ไปก่อนแล้วนะ
เย้ยเดี๋ยวสิครับ
จริงด้วย ด็อกเตอร์ช่วยพวกเราด้วย ไปตอนไหนวะเนี่ย
วิชาหายตัว โอ้ยอย่าให้รู้นะว่าพวกเราไม่ได้น่ารักที่สุดเฮ้ยนี่ก็เลิกเต้นได้แล้ว